ก็คนตื่นธรรมที่แน่ๆคืออาจารย์จะสอนอีกประมาณปีกว่าๆในฐานะฆราวาส
ครับ ครับ
ส่วนในฐานะพระเนี่ยมันก็มีบัญญัติล็อกไว้อย่างเช่น5ปีแรกก็คือเรียกว่าการรักษานิสัยกับครูบาอาจารย์ก็ต้อง5พรรษาเป็นอย่างน้อยเพราะเป็นผู้ใหม่ในการบวชเรียกว่านวกะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ดุลพินิจของครูบาอาจารย์
ครับ
ท่านเมตตาท่านเห็นประโยชน์จากการสอนธรรมของเราก็อนุญาตให้สอนต่อไปได้ในฐานะพระเราก็ออกมาบอกสอนได้แต่ถ้าท่านบอกว่าควรจะเริ่มต้นจากการวิเวกหลีกเร้นก่อน
อืม ครับ
ให้อยู่ใน5พรรษานี้ก่อนก็ต้องทำตามครูบาอาจารย์แนะนำ
อืม
นั่นหมายความว่ากลุ่มคนตื่นธรรมก็จะยุติในฐานะฆราวาสแล้วก็ต้องรอต่อไปอีกตามเหตุตามปัจจัยว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถ้าจะมีโอกาสมาบอกสอนอีก
อืม อืม แล้วลูกศิษย์ลูกหาอะไรอาจารย์
ก็ว่าไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะว่าอาจารย์ทำทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วอย่างปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็ทำทุกอย่างไว้ให้อ่านพระสูตรหนังสือเนี่ย5เล่มอาจารย์เนี่ยเล่มนี้เล่มสุดท้ายแล้ว
ครับ
อาจารย์อ่านเป็นเสียงอธิบายไว้ทุกหน้าอธิบายไว้หมดทุกเรื่องแล้วก็เราสามารถดูได้ย้อนหลังใน YouTube ช่องคนตื่นธรรมได้เลย
อืม อืม
อาจารย์ทำไว้ทั้งหมดคลิปย้อนหลังทั้งหมดมี
อืม
คลิปเรื่องของการปฏิบัติอาจารย์สอนภาคปฏิบัติที่บ้านเดือนละ1ครั้งก็อัดวิดีโอไว้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นใครไม่เข้าใจตรงไหนไปดูย้อนหลังเอาในระหว่างที่อาจารย์ไปบวช
อืม มีบันทึกไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
บันทึกไว้หมด
ดูในยูทูบก็มี
มีหมดจ้ะมีทุกเรื่องใช่
ถูกไหมอาจารย์ อืม